โอเคครับ นี่คือคลิปที่จะบอกไว้เลยว่าจะมาเที่ยวบ้านเพื่อน นี่ก็คือคุณทีม จี จี แซด วาย The God Over
ถ่ายทำไมวะ
<laughs> แล้วนู่นก็คือฮิโรนาต้าทีวี
ติดตามมันนะติดตามมันนะที่น้อยแบบทีวีนะจำไว้เขียนชื่อด้วย
โอเคได้
เดี๋ยวหลังลงคลิปนี้เดี๋ยว stream ต่อเลยเดี๋ยวหลังกลับบ้าน
โอเค ก็อย่าลืมไปติดตามช่องทีม จี จี แซด วาย แซด วาย จี The God Over ด้วย
ก็มึงจำไว้นะพวกมึงไม่ติดตามกูนะไอ้เหี้ย
ตืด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 โอเค โอเค ถึงมันจะรุนแรงไปนิดนึง แต่ว่าเราก็จะมาเที่ยวกัน
ติดตาม
โอเค โอเค ทุกคนก็โปรดติดตามไว้ด้วยนะ ไอ้สามสิบกว่าคนน่ะนะไอ้สามสิบคนน่ะนะ โอเคทุกคน
ได้กูคลิปแล้วได้กูคลิปแล้ว
โอเค โอเคทุกคน
เอ้ยเอาไหนไหนวะอันนี้
ก็จะบอกไว้เลยว่านี่คือนโมเด็กรีวิว โอเคทุกคน เราก็จะมาทำปฏิกิริยาบางอย่างไว้ เราก็ เราจะทำอะไรดีอะถ่ายคลิปเหรอ เราก็เหลือคนคนเดียว เหลือผู้ผู้เดียวที่ยังไม่มา ก็จะบอกไว้เลยว่าเราก็ต้องรอเหล่า The God Over พวกเราคือกลุ่ม The God Over นะทุกคน ตอนนี้ก็ได้มานั่งแล้ว โอ้ สบายจังเพื่อน โอเคทุกคนก็สบายมาก